สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้ค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวกับฟิตเนสเลยนะครับ แต่ก็จะมาแชร์เรื่องอาหารเวลาที่ผม ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเที่ยว ที่ไหนก็ตามนะครับ วันนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปเกาะมันนอกนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้เดินทางออกมาตั้งแต่เช้าแล้วเพราะว่าเราต้องไปขึ้นเรือให้ทันก่อนเที่ยงครึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเวลาผมไปข้างนอกเนี่ยผมทานอะไรยังไงบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลย เกาะมันนอกจังหวัดระยองครับ มื้อเช้านะครับ คือผมคือใครที่ตามผมเนี่ยจะรู้ว่าผมกินข้าวโอ๊ตทุกเช้าถูกไหมแต่วันนี้เนี่ยมันตื่นเช้ามากเลยเพราะผมเป็นคนนอนดึกนะฮะก็เลย สิ่งง่ายๆเนี่ยที่ผมอยากแนะนำทุกคนนะเวลาขับรถออกมาข้างนอกเนี่ยซับเวย์ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีสาขาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วเวลาผมทานเนี่ยอ่าลองมาทำตามผมแล้วกันนะครับ ผมกินเป็น wrap นะฮะมันก็จะให้คาร์โบไฮเดรตต่ำนิดนึง คือเราจะ save พลังงานเพื่อที่เราจะ ไปกินนอกบ้านอ่ะได้เยอะเข้าใจไหมผมจะเฉลี่ยแคลอรี่เอา ก็เป็น wrap นะฮะ เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วเดี๋ยวมาดูข้างในเป็นไงบ้าง อืม นี่นะครับ ข้างในเป็นไก่ แล้วก็ผักต่างๆ ใส่ตามอัธยาศัยเลย ส่วนซอสอ่ะ ที่ผมแนะนำอ่ะ ผมใส่แค่ มะเขือเทศนิดหน่อย แล้วก็ มัสตาร์ดเพราะมัสตาร์ดแคลอรี่ไม่มี ที่สำคัญเลย ชีสผมไม่ได้ใส่ ในนี้เนี่ย ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วมันก็น่าจะครบห้าหมู่แหละ เนี่ยเห็นไหมข้างในมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม อร่อยนะเห็นแบบเนี้ย แล้วผมจะบอกให้เลยว่าแคลอรี่ต่ำมาก แล้วก็ clean อยู่ท้องเลย มาแวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวปลาก่อนเข้า ท่าเรือนะครับ ก็บอกเขาว่าไม่ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็กินกับข้าว คุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย clean จ๋าเลย <laughs> กินแบบนี้นะครึ่งชั่วโมงก็หิวแล้ว ก็เป็นปลานะครับปลาสดแล้วก็ข้าว ผมก็เลยขอเขาเพิ่มไข่ต้มหน่อยสองฟอง แล้วก็ เนี่ยมะนาวลงไปหน่อย เพราะว่ายังไงคืนนี้เละอยู่แล้ว นี่คนปกติก็ต้องกินแบบนี้ นี่นี่นี่นะแซ่บนะ
ไปอิ่มอิ่ม
สองชามปะ เออ มันนี้เป็นท่าเรือเกาะมันนอกนะครับ คือถ้า search location อ่ะมันจะมาเลย มันเป็นทะเลอ่าวไทยนะครับ มันเป็น private ท่าเรือ private เลย แล้วก็เรือให้ผมเดามันจะเป็นเรือแบบใหญ่หน่อยนั่งไปได้หลายคนนะครับ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาที ไทยแลนด์นะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศาอะไรบ้างเนี่ยโคตรร้อนเลย แล้วก็เขาจะมีที่จอดรถ
อันนี้เราอยู่ท่าเรืออะไรคะ
ที่จอดรถแบบ private แล้วก็ คุณพี่ๆเขาจะมาเอากระเป๋าอะมาขึ้นอย่างนี้ให้เลย มีเบอร์ให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวหายนะครับ ท่าเรืออะไรครับตากล้อง
ชื่ออ่าวไข่ท่าเรืออ่าวไข่นะคะ
อ่านะฮะ อันนี้คือบรรยากาศเรือข้ามฟากนะครับ ก็จะเป็นโป๊ะเรือแบบนี้ บอกเลยว่าร้อน อ่าเป็นแบบคันนั้นนะครับ เออเป็นแบบลำนั้นไม่ใช่คันนั้นนะฮะ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ไฮไลท์บนเกาะมันนอกนะครับ ก็คือมันจะมีเจ้านกยูงตัวนี้
เจอนกยูงค่ะ
มีหลายตัวแหละ ไม่ใช่มีตัวเดียว
มีทั้งเกาะเลยนะคะ แล้วก็ไม่กลัวคนด้วยนกยูง
เออมาถ่ายรูปแบบ แต่ผมเคยเห็นในคลิปอะเขาลำแพนด้วยนะ แต่อันนี้ไม่รู้
นี่เดี๋ยวเขาก็รับแพ้
ใช่ เรามาใกล้นางแบบมากๆเลย นางก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ ดูหางยาวมากเลย
เราเนี่ยแหละกลัว
นะฮะ
อุ้ยหางสวยดูดิ
เคล็ดลับของนักกล้ามแล้วกันที่เขาถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ย ถ้าเรามาเจอแสงสวยๆแบบนี้ทะเลสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าหุ่นแบบเนี้ยมันจะยังไม่ค่อย firm นะครับ เทคนิคของผมก็คือผมจะต้องปั๊มมันก่อนที่จะถ่ายรูปนะครับ มันก็จะ กล้ามมันก็จะฟูขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วถ่ายรูปสวยอ่ะแต่ก็เล่นแค่ bodyweight นะครับ ไม่ได้เล่นอะไรจริงจัง ผมก็แค่วิดพื้น แล้วก็อาจจะ dip นิดหน่อยแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกัน เฮียร้อนตีนสัตว์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อนตีน โอ๊ย ไม่ไหวไม่ไหวร้อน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  นี่นะครับ <laughs> โคตรร้อนเลย ถ้าใครจะไปยืนถ่ายสวยๆผมบอกเลยว่าต้องมีรองเท้าแตะนิดนึง นี่ครับคุณผู้ชม เราเจอมันลำแพนแล้ว โคตรเท่เลย นี่ฮะ นกยูงรำแพนหางแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ดูดิครับ อ่ะเขินหุบแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็น ร้านขายของฝากนะครับ แล้วก็ reception อยู่ตรงนู้น สั่งอาหารเลยทานตรงนู้นได้เลยนะครับ ผมทานมาแล้วเมื่อกี้ รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ สามารถสั่งอาหาร clean ได้ด้วยนะ สั่งให้เชฟเขาใช้แบบน้ำมันมะกอกประกอบ หรือว่าอกไก่อะไรสามารถทำให้เป็นสเต็กได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกิจกรรม สระน้ำนะครับ รอชมพระอาทิตย์ตกนะครับ เพราะว่าตรงนี้สวยมากเลย เดี๋ยวพระอาทิตย์มันตกลงมาตรงนี้นะครับ เราก็ถ่ายรูปกันจะสวยมาก เวลาเวลามันย้อนแสงอ่ะ เห็นป่ะ มันจะแบบว่าเห็นเป็นเป็นเงาสวย เออ เดี๋ยวตอนเย็นรอพระอาทิตย์ตกแป๊บหนึ่ง มาเที่ยวเกาะ อ่า อากาศร้อนมากเลย แต่เราก็ ต้องออกมาทำกิจกรรมนะครับ มาถ่ายรูปมาเล่นน้ำอะไรกับเพื่อนๆนะครับ ตัวช่วยที่จะทำให้เราลุยต่อได้นะครับ นั่นก็คือวิตามินเม็ดฟูอโลฮานะครับ ในนี้เนี่ยคุณจะเพลียแดด ทำงานมันหนักนะครับ หรือว่าแห้งมาจากทานแอลกอฮอล์มานะครับ แค่ฉีกซองหนึ่งเม็ดแบบนี้นะฮะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็รอความสดชื่นได้เลยนะ ผมบอกเลยนะครับ คุณจะรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณทานเม็ดเดียวอยู่เลยนะครับ ในทุกกิจกรรม แล้วก็ตามทางนะครับเนี่ยมีนกยูงเต็มไปหมดเลยมันนอน
เธอฝั่งนู้นผิดสามตัวเลย
ใช่แล้วนกยูงนี่นะฮะ นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวเมีย ใช่ครับมันจะกลับมาจิกผมไหมเนี่ยนั่นน่ะลูกมันเหมือนลูกเจี๊ยบเลยเห็นไหมเหมือนลูกไก่เลย นะนะเขาก็จะมาอยู่หน้าห้องอะไรอย่างนี้เลยไม่กลัวคนเลยนะครับ อ่ะเราจะถึงห้องแล้วละ ห้องโคตรใหญ่นะครับ <laughs> นี่นะครับผมพามาดู king size เลยสองเตียงนะครับแต่วันนี้ผมมากัน กับภรรยาแต่ก็นอนแยกเตียงกันแหละ <laughs> เอาเน้นนอนสบายนะครับไม่เน้นสวีทเท่าไหร่ ดูห้องน้ำ โอ้ my god เป็นชั้นขึ้นไปนะครับ ตุ๊บตุ๊บโอ้ห้องอาบน้ำอยู่ข้างบน แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเอาแล้วด้านนู้นล่ะด้านนู้นคืออะไร นี่มีที่กระจกนะครับที่เป่าผม ส่วนห้องนี้อ๋อเป็นห้องน้ำแยกนะครับมีห้องอาบน้ำห้องห้องน้ำสองห้องเก๋ว่ะ อย่างใหญ่เลยคุณผู้ชมบรรยากาศช่วงค่ำนะครับดินเนอร์กัน ทุกคนก็จะมากินกันตรงนี้นะฮะ เป็นอีกบรรยากาศนึงนะครับลมเย็นไม่ร้อนเลยเพราะตอนกลับเมื่อกี้นะครับเขาก็ <coughs> ให้พวก <coughs> ผมเนี่ยเอากระเป๋าไว้หน้าห้องนะครับเดี๋ยวเขาจัดการให้ นี่เดินมาที่ล็อบบี้ละนี่บรรยากาศตอนวันล็อบบี้เป็นอย่างนี้เมื่อวานมัวแต่สนุกนะไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย เนี่ยคนที่เขา ก็ยังชิลอยู่นะครับนั่งตรงนู้นเล่นน้ำตรงนี้เราเป็นบาร์เรานั่งทานข้าวนะครับ ตอนนี้นะครับมาเกาะแล้วอากาศมันร้อนมากเลยถ้าใครเคยไปเกาะนะครับจะรู้ว่าแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ร้อนเลยนะครับหนึ่งในตัวช่วยของผมนะครับก็คือวิตามินเม็ดฟูอโลฮาตัวนี้นะครับ เพียงแค่คุณแกะซองแบบนี้นะฮะใส่น้ำลงไปแล้วรอมันละลายนะครับเพราะว่าในนี้เนี่ยมีแมกนีเซียมและมัลติวิตามินที่มิลลิกรัมสูงมากนะครับที่สำคัญเลยแคลอรี่ไม่มี ทานปุ๊บหนึ่งเม็ดสดชื่นเลยเพราะว่ามันดูดซึมได้เลยนะครับลองสั่งไปทานกันดูนะครับจะทำให้คุณไปต่อได้ในทุกๆกิจกรรมทำงานหนักพักผ่อนน้อยไปปาร์ตี้มาแล้วแฮงนะครับผม อ้าย
มาได้เลยนะ
กลับจากเกาะมันนอกนะครับเราก็มาแวะ สวนละไมที่เป็นทุเรียนบุฟเฟ่นะครับ อยู่ห่างกันประมาณสัก ครึ่งเอ้ยสี่สิบโลนะครับ นี่คือ จริงๆมันร้อนกว่าเกาะอีกนะพี่ใช่ป่ะ
ร้อนมากแล้วกินทุเรียนด้วย
ใช่แต่คนมาเยอะมากเลยนะครับเพราะที่นี่มันเป็นมันขายเป็นแพ็กเกจใช่ไหมพี่
ใช่แล้วค่ะโอเค
ใช่ไหม นี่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 ผมให้ดู นี่มีแบบนี้เลย
ทุเรียนสวนละไมนะ
อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรถอย่างนี้ไปเข้าสวนบุฟเฟ่กันนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ เหมือนไปตั้งแคมป์อ่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ฮัลโหลค่ะเฮ้ย
อ่า นี่ครับคุณผู้ชม
ยอด
ความคีนเท่ากับศูนย์ ที่นี่คือประเทศไทยครับ ดู
กินไหม
ตายแล้ว นี่นี่นี่ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอย่างนี้ ใส่น้ำแข็งด้วย เป็นไง
นี่แบบนี้เขาเรียกว่าความสุขอ่ะซูมไป
สุดยอด นี
ค่วามสุขเขาอันให้มาแบบนี้
โห
เออ
แต่ผมแนะนำนะ ใครที่แพ้กลิ่นทุเรียนที่นี่อย่ามา คุณอยู่ไม่ได้แน่นอน
ไป ไปทางนู้นเลย
เน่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 ยกยกขึ้นมาดูหน่อย ยกขึ้นมาดูหน่อย โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่กินทุเรียน
ท้อง
อืม
เป็นไง
ส้มตำอร่อยนะ อืม
เนี่ยคนเนี้ยแม่งเลย
ดีมากเลย
ปาก
น่ารักมากเลยนะพอเขาบอกว่าถ่ายคอนเทนต์ใช่ไหม เขาเลยทำแบบสวยๆมาก
คือเขาให้กินอะไรเปลือก
เออ
อ่าเริ่มเลย
ผมจริงๆผมเป็นคนไม่ได้ อะไรนี่เท่าไหร่นะครับ
โอ้โห
แต่ก็
อืม
แต่กะ
ที่อร่อยว่ะ
อืม
ไม่ได้กินมามีห้าหกปีแล้วเนี่ย
อืม
จริงเหรอ
อร่อยจริงอ่ะ
เอาอันไหนนะเอามาคิดอ่ะ
เอาอันใหม่เลย อร่อยไหม
อืมอืม ละมุนละมุนมันละมุน ละมุน
อ่ะอันนี้ อือหือ
อือหือ อ้ว
อืมอืม
อ้ว อืมอืม เอาเลย
อ่ะอีกทีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ตามเกิมไม่เป็นไรแล้วจังหวะนี้
อ่ะมาให้ตุดมามา
อ้าว ปีนี้ทุเรียนดีกว่าปีที่แล้ว
อื้อหือ
อืม
อร่อยมากเลย ควรมา
ที่
สวนอะไรวะ
ผลไม้
สวนละไม ระยองนะครับ Google Map ได้เลย ไม่ยาก